ตัวนี้แหละที่เราใส่เมื่อวานน่ะ ใช่ไหมจ๊ะ หอนหอนหอน ไปใส่ไปใส่หมดไปใส่ ใส่แล้วโยนมาสิ ขอบคุณค่ะ โอ้โห พี่ไปดูเขาเต้นมาที่เมืองนอกน่ะเขาก็จะใส่ ทูพีซใส่กางเกงในเล็กๆใส่เสื้อในเล็กๆปิดหัวนม แล้วเขาก็จะมีผ้าพันแบบขนไก่น่ะเขาก็จะเต้นไปเต้นมา เสร็จแล้วเขาก็จะถอดโยนให้ลูกค้าข้างล่างถอดทีละชิ้นทีละชิ้นจนเหลือแต่ตัวแล้วเขาก็วิ่งลงไปข้างหลัง เสร็จแล้วไหนเปิด เปิดเหล้าให้เขาเขาก็จะไปเดินกิน ไปเดินดื่มโต๊ะละนิดละหน่อยอะไรเนี่ยเดิน แล้วเขาก็ได้เยอะนะ ได้ เพราะว่าเพื่อนเป็นเจ้าของ เป็นผู้จัดการร้าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ตัวอะไรอะน่ารัก ว้าว อีก เอ้ากระดูสิคะมันมีตรงไหนนี่น่ะ ก็พ่อแม่เขาช่วยกันทำมันก็ออกมาดีไง พ่อแม่คนอื่น เขาอาจจะทำออกมาไม่ดีอะแต่พ่อแม่เราเขาตั้งใจทำไง เขาช่วยกันตั้งใจอะ อะไรวะ ฮะ ไม่ได้มันจะบิน แต่ก่อนถ้าเราตีนอย่างเนี้ยเราเอาหัวไปดินเนี่ยเราลุกขึ้นมาได้เลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราอ้วนทำไม่ได้ ว้าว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  ตกใจคิดว่าปิดช่อง ตัวนี้ใช่ไหมเสื้อดำตัวนี้ใช่ไหมชอบกันอะ มันมีหลายตัวนะ สนใจอะไรดี เธอก็จะมาเป็นลูกฉันละจ้าอุ้ยขอบคุณนะคะ สนใจหมดเลย FC ทุกคนสนใจหมดเลย ไหนตัวไหนบ้างโอ้ยซักอยู่ก็มียังไม่เอาไปซักอยู่นั่นน่ะ เนี่ยเราซักผ้าที่เรารอเขาแบนไง แล้วมันเปิดไม่ได้สักทีก็รอถึงตีสองอ่ะเราก็ซักผ้าเลยทีเนี้ย ถ้าไปนอนเดี๋ยวไม่ตื่นอีกกินยานอนหลับ เราก็เลยจัดเลยซักผ้าสองเครื่องสองรอบ เออเป็นลูกจะได้กินนมมาดีแล้วลูก กินไม่หมดหรอกนะนมแม่เนี่ย ตายเปล่าๆเนี่ยเขาเผาทิ้งกินไม่หมดหรอก FC บอกหน่อยสิว่าพี่คุยกับพี่มีความสุขไหม หรือว่ามีความเครียด หรือว่าเกลียดพี่ บอกมาบอกมา ตอบหน่อยใครตอบได้ คุยกับพี่แล้วมันสนุกหรือว่ามัน ทุเรศหรือว่ามันน่าเกลียดหรือว่ามัน น่าเบื่อบอกพี่หน่อย พี่จะได้ปรับตัวถูกเพราะว่าพี่เป็นคนสบายๆไง ไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องการแต่งตัวนู่นนี่อะไรเงี้ยไม่ได้สนใจ อะไรนะ แปะทำไม มันขาวทุกอย่างเลยหัว ไม่ต้องแปะเพราะว่ามันไม่ได้ดำ มันขาว <laughs> จริงๆไม่ได้โกหก ไหนมันไม่เห็นมีดำเลย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้หัวมัน ไม่ดำจริงๆไม่ได้โกหกไม่ดำ เพราะว่าถ้าเรา ไม่เนียนจริงเราไม่กล้าโชว์ แล้วเราก็ไม่ได้ไปฉีดอะไรเนียนด้วยมันเนียนเองเพราะว่าเราอยู่เมืองนอกนาน ขอบคุณค่ะ มันไม่ค่อยเจอแดดนะ FC ไหนมีความสุขใช่ไหม ถ้ามีความสุข พี่ก็มีความสุขนะ แต่ถ้าคนไหนเครียดคนไหนรังเกียจพี่ขี้เดียดพี่ พี่ก็จะไม่ทำอีก เช้าเย็นไม่ได้พี่ไลฟ์แต่ตอนกลางคืนนี่แหละ กลางวันน่ะอยากทำนะเพราะว่าแต่ว่าเราต้องทำนู่นทำนี่ไง ทำแบบแต่ก่อนไม่เคยทำหรอกเราเป็น คนเคยรวย คือตอนนี้เราต้องทำเองทุกอย่างไม่มีคนใช้แล้ว เว้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าว่าน่าเกลียดนะถ้าว่าน่าเกลียดนี่ปิดช่องเดี๋ยวนี้แหละ อุ้ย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  ดูไม่ออกเหรอมันไม่ดำไม่ได้อะไรปิดเลยเนี่ย อุ้ยไปจับแล้วมันก็ปิดอีกแล้วเนาะ ไม่มีอะไรปิดเราไม่เคยปิดหัวนมเลย โอ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้ยชุดนี้เหมือนมันจะเฮงเนาะ เธอพวกเธอว่าไหม ชุดนี้มันจะเฮงไหม เฮงไหม ฮะ เฮงไหมจ่า โยนมา โอ้ยพี่จะปวดเยี่ยวแล้วทีเนี้ย ว้าว ขอบคุณค่ะอุ้ยจุ๊บจุ๊บ ตัวนี้น่ารักจัง อยากได้จริงๆอะตัวนี้นะอยากได้ที่เอามาถือไว้ อยากเอามานอนกอดอะ ว้าวทำไมคนนี้น่ารักจังอะเปย์เราดีดีอู้ คนอื่นไม่เปย์ก็ช่วยเขาเปย์หน่อยสิ ช่วยเขาหน่อยจ้า ช่วยไม่เปิดเราไม่ช่วยอะ ให้แต่คนนั้นเขาเปย์อะคนอื่นไม่ช่วยก็เลย อ้าวไม่มีผัวมาดึงข้างหลัง ว้ายขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อุ้ย ขอบคุณค่ะ อ่านไม่ทันไม่ต้องว่าโอ๊ยอันนี้น่ากินมากเลย อือหือน่าดูดเนาะ มากินเดมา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 กินนม น้องๆรู้ไหมว่า คนที่เขาโชว์แบบเนี้ยเขาไม่ได้จังไรนะคะ เขาแค่กล้าทำกล้าโชว์แต่เขาไม่ได้อะไรกับใครง่ายๆนะคะ แต่เขาชอบสนุกเฉยๆมีของดีก็โชว์ให้น้องๆดู เดี๋ยวเขาก็เอาไปเผาไฟทิ้งแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สงวนไว้ทำไม เราไม่อ่านสงวนเราไม่อนุรักษ์ เดี๋ยวตายไปเขาก็เอาไปแค่เผาไฟทิ้งเฉยๆ เนาะ เวลาเวลามันสวย ก็แบ่งปัน ดูเฉยๆไม่เห็นจะเอาไปได้เลยเนี่ยใครเอาไปเอามาเอาสิก็เอาไม่ได้อะของเราอะใช่ไหม แต่อย่าแบนเราก็แล้วกัน ถ้าแบนแล้วน้องๆไม่ได้เจอพี่หรอกจ้า ไม่มีไอดีสมัครแล้ว สว่างมากก็สว่างที่จ้าก็มีสองชั้นนี่ มันมีสองชั้น ขอบคุณค่ะ ไม่ได้โชว์แบบว่า มันเราคิดว่าเดี๋ยวเราก็ตายแล้วเดี๋ยวเขาก็เอาไปเผาไฟทิ้งมันก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย หรือว่า แต่ถ้าเมืองนอกเขาไม่ค่อยเผาเขาจะฝังดิน แต่บ้านเราเขาเผาอย่างเดียวเนาะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยน้องทำไมพี่ปวดเยี่ยวจังเลยอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ42จ้า คือมันสุดเลยน่ะ F F เดียวไม่ใช่สอง F D นี่มันเหมือนจะเล็กไปหน่อย F F พอดี ถูกต้อง เดี๋ยวเขาก็เอาไปเผาไฟถ้าเราตายไป แต่พี่ก็ห่อมานานแล้วนะไม่ได้มาทำแบบนี้ไม่ได้มาเล่นแบบนี้นะเพราะว่าเล่นติ๊กตอตอน่ะ เขาไม่ได้ให้เราใส่ขนาดนี้ ว้าวพระเอกมาแล้ว น้องจ๋า น้องน่ารักนะ พระเอกเรามาแล้ว เมื่อวานนี้พระเอกไม่มาไปไหนอีกแล้วล่ะ มาแป๊บเดียวก็ไป น้องเขาขี้อายเขาเลยไปนะ อ้าวเปว่าอะไรวะเนี่ย เล่นสุดกว่านี้ก็ได้แต่ว่ามันจะบอสมันจะแบนจ้าก็เลยเอาพอดีๆเนาะ พี่ก็มานานแล้วจ้าน้อง น้องไม่มาสักทีพี่มาตั้งแต่ตี 2นะ ก็ประมาณเกือบเนี่ยแหละเกือบ2 ชั่วโมงแล้ว เมื่อวานโดนแบนพี่ก็เลยนั่งรอซักผ้ารอ ไม่มีนั่นไง ไม่ได้มีเนี่ย โอ้โหถ้ามันดำมันก็ดำปื๋อแล้วจะบอกให้ ขอบคุณค่ะ หลงแล้วทำไมต้องไหลอย่าไหลสิถ้าหลงก็หลงเฉยๆถ้าไหลเดี๋ยวแม่มาผ่านเราแล้วก็ไปอื่นเนี่ย อุ้ยอุ้ย จูบน้องทีน้องน่ารัก นี่คนอื่นทำไมหยุดให้ฉันล่ะ พอน้องมาก็พากันหยุดทุกทีเลย เดี๋ยวไม่โชว์อีกนะ เดี๋ยวโชว์ขายดู เดี๋ยวโชว์ขายน้องก็ดู เพราะว่าน้องก็ให้เราเยอะทุกวันเลย ขอบคุณค่ะ หลงแล้วอย่าไหลนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อือหือ จูบไม่ทันเลยเนาะ โอ้ยปวดเยี่ยวยังไม่อยากไปเยี่ยวเลยสนุก โอ้ยขอบคุณค่ะใครให้จุ๊บจุ๊บเรานี่จุ๊บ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  โอ้ยถ้าเราไปเมืองนอกเสียงดังไม่ได้หรอก จะไลฟ์ได้แต่ห้องมันใกล้ๆกันนะเนาะมันจะเขาจะด่า อันนี้บ้านมันอยู่ไกลนิดนึง ขอบคุณนะคะแค่นี้ เองเหรอแค่นี้ที่ไหนนู่นตั้งเยอะนะเนี่ยมันไม่ได้แค่นี้ จะง่วงทำไมล่ะจ๊ะพี่ไม่เคยง่วงพี่ต้องกินยานอนหลับ นี่ไม่โยนเลยเนาะ ไม่โยนเลยฉันไปเยี่ยวนะ สวัสดีครับ เปลี่ยนชุดเลยไหมครับโอ๊ยพอแล้วฉันไม่เปลี่ยนแล้วชุดนี้พอ วันหลังค่อยจะใส่ สั่งฉันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเมื่อวานเห็นมันโดนแบนไหมล่ะตี 2มันถึงเล่นได้ ขอบคุณค่ะ โยนสิเดี๋ยวจะ โยน เดี๋ยวมีอะไรเด็ดกว่านี้ให้ดูโยนสิ มีโยนใช่ไหม มีแต่บอกว่าฟินฟินฟิน แต่ไม่เห็นจะโยนเลย ชุดนี้เพิ่งใส่เมื่อวานนี้วันที่สองแต่เรายังไม่ได้ซัก เดี๋ยวไปเยี่ยวแป๊บนึงเด้อ